จวง ไม่ซื้อโทรศัพท์
ไม่รู้จะไปซื้อโทรศัพท์
อันนี้เครื่องนึง เครื่องของเธอมันใช้ได้ไหม
มันช้ามันสะดุด
มันไอโฟนอย่างก่อน
แปด
เออ สะดุดมั้
มันค้างไหมมันเพียงมันบ่เสถียรมันบ่ทันใจไหม
ซื้อใส่เซ็นทรัล
สิบ่ร้านไอ้นั่นบอกมื้อนั้นเราสิย่างเข้าไปถามเราอยู่
ถ้าสิซื้อรุ่นหยัง
ไม่รู้คิดอยู่ว่าจะเอา Android หรือว่าจะเอา iPhone หมายถึงว่าไม่ได้ซื้อแบบใหม่นะซื้อคือเพราะแบบว่าคือเหมือนเวลาไลฟ์เราจะไลฟ์สองที่ด้วยกันเลยอย่างนี้นะ
อืม
ถ้า iPad มันจะตั้งยาก
ปัญหาคือมันถือมันโดนมันปวดแขน
ใช่ใช่ใช่มันใหญ่ไป
จนถือปวดแขนพุ่นล่ะ
iPad อันใหม่นั่นนะซ้ำนี่นึง
อยากน้อย
สวัสดีพี่บาส สวัสดีค่ะทุกคน
ฝนตก
มีวงนั่งบ่ใหญ่
ฝนตกแห้งหลายพี่น้องเขามาจอดในโดม
ฝนไม่สาดแหละข้างๆแต่ว่ามันละอองเข้าข้างล่าง
ละอองมันเข้าอยู่แล้วลมเนาะ
เข้าข้างหน้า
โอ้ยมันเข้าอยู่แล้ว
เอานี่ไงร้านพีทีโฟนเปิดให้บริการเอา <laughs> ก็เจ้า
มันไม่หายมัน
อ๋อทำไมเขารู้ว่าเราจะซื้อโทรศัพท์
แต่ว่าคุณ
พี่มนตรี ร้านพีทีโฟนเปิดให้บริการทุกที่เซ็นทรัลโคราชชั้น2เฮ้อ
มีราคาพิเศษ
โคราชเลยเหรอ เขาปิดค่ะเพราะว่ามันละอองฝนนะคะ เอาที่ซัมซุงที่มันพับเปิดได้
เออตัวใหม่สวยมาก
โอ้ยแพงหายของงบแบบ10,000 กว่าบาทได้ไหมแต่ก็ดีอ่ะเอาแบบดีอ่ะ <laughs> คิดทีว่า ต้องประหยัดไว้ช่วงนี้
รับนะ
สวัสดีค่ะ แอนมาแล้วครับโอ้13ไปตำเลยไม่เอา
ไม่สามสี่
คือแอนเพิ่งออก12มา มันก็ปีหนึ่งเนาะแล้วก็มา13คือถ้าเกิดแบบคือมันใช้ได้อยู่ทุกคนไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้น ใส่ได้อยู่ เพิ่งกลับมาหอดขอนแก่นประมาณตี 5:30มื้อเช้านี้
5 4
เพิ่งกลับมาหอดขอนแก่นประมาณตี 5อันนี้ก็คือมาถึงบ้านแพงปุ๊บก็คือฝนตก ไม่เหนื่อยนะเพราะว่ามีคนขับ นั่นแหละเหนื่อยขอบคุณคุณมดนะคะส่งดาวให้13 Pro Max ไม่เอา สวัสดีค่ะแม่สวัสดีน้องเฟนค่ะคิดถึงค่ะขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะคะ เออเศร้าเศร้ามือละแจ้งแน่ละ เตยถ้าอยู่สายฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวฉันหิวข้าวเตย นี่หญิงไม่อยู่ไหน
อืมนั่งกลุ่มๆนั่นไง
เอาเนี่ยแยกกันหน่อย ขอบคุณพี่ประสิทธิ์ค่ะดาว75ดวง
ครู ครูพี่
สู้ๆเด้อหนูลงมาเหมียพระ <laughs> ยิบี ฉันจะเดินละอองฝนฉันจะไม่สบายนะครู
ครูพี่
บริษัทถามว่า ออกมากันหรือยังถึงไหนแล้วฝนตกแห้งครับ
ครูมันจะโดนละอองฝนมันจะไม่สบาย
ลงมาแม่
ครูคะ
กับมาลงรถได้สู่
เอามัน
น้ำท่วมร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วตอนนี้ไม่หมดก๋วยเตี๋ยวมิตรน้ำฝน
เฮ้ยเธอจะมาอุตส่าห์มากินก๋วยเตี๋ยวน่ะ
กูว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าแซ่บเร็วๆปันว่าเฮ็ดกันศาสตร์ด้านขางกับเข้าด้านหน้าพอดี
แม่ค้าหายไปไหน
ศาสตร์ของห้างสิ
เออ ไม่แล้วพื้นมันต่ำด้วยคุยไหมเห็นน้ำมันไหลเข้ามา อันนี้จะเป็นภาษาเสียงและภาษาที่เราคุยกับครู <laughs> ก็จะเป็นฟิลนี่ กำลังสิออกไปโอ๊ย เขียวเฮ้าว่าสั่นเขียวเฮ้ามาว่าสั่น ฉันไม่อยากจะเว่าเด้อ เตยสาวนั่น แบบพับไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์เอกสวัสดีแม่นิดด้วยค่ะ สวัสดีคนสวยสวัสดีพี่ทรงอับสรค่ะ สวัสดีคุณแม่ คุณแม่น้องปายนะคะ คิดถึงพี่แอน เสือบอยแอนนอนหลายซูมือเลยเด้เพราะว่าที่ถ่ายรายการไปทุกวันก็เสร็จเร็วแล้วแอนก็พักใกล้ๆเวิร์กพอยต์อย่างเงี้ยก็กลับมากับรับ นอนหลับแสบก็ด้วย จะไม่ค่อยเหนื่อยถ้าได้นอนนะคะ
เอาเส้นอะไร
เส้นเล็กสิ
ดวงเอาเส้นอะไร เล็ก เล็ก
เล็กเล็ก
เล็กเล็กเหมือนกัน
วันนี้พี่ลาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะคะ ฝนแรงแมนจ้า ฝนตกแบบแห้งหนึ่งบานแพง มาร์กอยู่นี่นะจ้า กำลังนึกถึงหนูไม่เห็นไลฟ์หลายวันอ๋อหนูขอโทษด้วยค่ะช่วงนี้หนูไม่ได้ไลฟ์นะคะ FC จากสปป.ลาวสบายดี คือหมายถึงว่าแอนนั่นอันนี้จ้าแอนไปถ่ายรายการแล้วมันก็เหนื่อยมากๆแอนไม่ได้ไลฟ์เลยเพราะแอนต้องทำการบ้านหลายๆอย่างเนาะ ทำการบ้านคือหมายถึงว่าเตรียมตัวสวัสดีพี่เอก ฝนตกแรงมากเราไปลงทักทาย FC แฟนคลับ
อย่ามากอด
ก็มันหนาวเราต้องกอดกันมันหนาว
เอ้า อย่ามากอดไม่ได้พูดจิ้นนะนี่ แอบฉันรู้แล้วฉันลืมอีหยังฉันลืมเอาชูนมากกูมา
ลืมตลอด มือเด้อ
เออแต่จัดแต่ใส่ถุงแล้วจะว่าผู้ใดมันว่ากันใส่เลย
คุณฟางเขาบอกว่าครูบี้จิ้นกับ มา ปลาเผาหนึ่งเขาปิดร้านด้วย มาเราไปสวัสดี สวัสดีค่ะ ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แนะนำมวนบ่
นะ
หนังมวนบ่
เป็นไงลูก บรรยากาศในโรงเป็นยังไง
อ๋อ
แอนลงมาดี ที่จากบ้านดีๆสวัสดีค่ะ
หนาวอยู่เลยหนาวหนาว
ก่อน
หนาวหนาวเลย อันนี้มาจากกรุงเทพได้ตัว
แม่ถึงเช้าเขาก็นอน FC ทั้งคู่เลยขอบคุณค่ะ
จะอาสยามมาสุดไปใส่
ยาคู่อีกฝากซื้อเนี่ย หน้าหนาว
ไม่ผ่าน
มัดผมก่อนหนึ่ง ไปไหนกันหมดสวัสดีค่ะ ไปไหนกันหมด
ก็เลยพากันนั่งผ่าก็เลยเจอเวลาเขามาตะพอมีฉันที่บอกกันละ
เดี๋ยวก๋วยเตี๋ยวไหม
กดมานั่ง
FC ทั้งสามคู่นี้ด้วย ครูพี่
ฝากพูดจริงด้วยนะคะ
ครูพี่มาร์คนะ
ดีมา
ตั้งเสียงหมู
อรดีเบะปากแล้วหนึ่ง
คุณจิ้นบี้มาร์คนะเรียนโลก
เห็นไหมล่ะป้า ขอบคุณ FC ที่ชื่นชอบนะคะ อรดีเบะปากแล้วหนึ่ง เอากล้องกับกล้อง
สวัสดีพี่ต้น โอ้ยต้อนรับยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ อันนี้เอ็นอะไร
ครับ
ก็ได้พอกันเนี่ยค่ะ
ฝากมาด้วยฝากมาด้วยครับพี่น้องครับ
แอนไม่ค่อยได้ไป
ข้างหลัง พักพัก ครับพักกันทุกอย่าง แต่เขารวมงานกันแล้วครับพี่น้องครับ
แอนค่ะฝากติดตามเดี๋ยวมืออื่นจะเปิดเอา
แต่เขารวมงานกัน
กำลังที่ค่ะ ก็พูดอีกแล้วนี่ไง
เราทำงาน
แอนไลฟ์ไปนี่บ่ได้เป็นบ่ได้มีอย่างเลย
มากับสายฝนแน่นอนเลยเพื่อฝนมาแห้ง นะ ของที่บนรถนะฝนลงอยู่ ที่บนรถที่บนรถ ไปที่บนรถ ฝากด้วยนะครับต้องทีมแกนนะครับ
ต้นนะคะพี่ต้นนะคะ
ที่แฟนคลับที่ด้วยกัน
ได้เลยได้เลยฝากพี่ต้นด้วยแล้วกันนะคะฝากติดตาม
ผมมีช่องแล้วนะ
ชื่ออะไรนะคะชื่อ
ต้นนิมนต์ไทยลำโพง Official ครับ
อ๋อพี่ต้นเป็นคนไทยลำพูน Official ค่ะ ก็ได้ยินเสียงฝนตกแห้งแบบคักเลย
ฝนตกแห้ง งานยังเบาครับพี่น้องยังเบา
อันอยู่นี่นี่บ่ได้ยินเสียง บ่ค่อยได้ยินเสียงเลยเออไปแล้วสันเด้อ